คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาดูหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี สูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเนาะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปรับชมแนวทางต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะ เพื่อนๆคะเรามาดูผลของเมื่อวานกันนะคะ วันที่ สิบหก เนาะรอบพิเศษนะคะเพื่อนๆออก ศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ ศูนย์สาม นะคะ ศูนย์แปด เราไม่เข้านะคะ ศูนย์สาม เราเข้านะคะ ตัวที่ต้องเจาะให้ก็คือ สามสิบ เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ ตัวที่ต้องเน้นให้เนาะ พิเศษออก ศูนย์สาม เนาะ รอบปกตินะคะ หกสองสอง แล้วก็ แปดหก นะคะเพื่อนๆ สองสอง ไม่เข้านะคะ แปดหก เข้าเป็นตัวกลับนะคะ เนาะรอบ วี ไอ พี ค่ะ ศูนย์สามแปด นะคะ แล้วก็ สี่ห้า นะคะทุกคน สามแปด เราเข้าตรงๆนะคะ ส่วน สี่ห้า ไม่เข้านะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะวิ่งเลขหกนะคะ ก็จะเข้า หกแปด เนาะ แปดหก นะคะ แล้วก็รูดเลขสามนะคะ ก็เข้า ศูนย์สาม สามแปด นะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้นะคะ เรามาดูสูตรวัดดวงนะคะ ของเมื่อวานเราปังสุดๆนะคะ วันนี้เรามาต่อกันนะคะ เลขเด่นสูตรวัดดวงนะคะ จะเป็นเลขแปดนะคะ กับเลขหกเนาะเด่นแปดกับหกนะคะ เลขแปดก็จะมี แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด นะคะ แปดสองสองแปด แปดสี่สี่แปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด นะคะ เลขหกมี หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสามสามหก หกสี่สี่หก และตัวสุดท้ายนะคะ หกแปดแปดหก เนาะกันตัวเดิมไว้นะคะ ส่วนตัว กันนะคะเพื่อนๆกันเลขหนึ่งนะคะ มีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะสายวิ่งรูดค่ะเพื่อนๆวิ่งเลขแปดนะคะรูดเลขหกนะคะ วิ่งเลขแปดรูดเลขหกต้องจะเน้นให้เพื่อนๆห้าชุดเหมือนเดิมนะคะเนาะเน้นให้ห้าตัวนะคะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสี่สี่แปดนะคะหกหนึ่งหนึ่งหก หกสี่สี่หก หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะ หลังจากที่สูตรวัดดวงนะคะเราหลุดมาประมาณสองวันเนาะเรากลับมาปังเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆวันนี้ต้อมก็ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของต้อมทุกๆท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะได้ทั้งหวยฮานอยหวยหุ้นนะคะแล้วก็ลาวทุกๆลาวรวมไปจนถึงลาวพัฒนาด้วยนะคะ ต้อมพารวยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย